ฮัลโหลสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมนะ อย่างที่สัญญากันไว้นะครับ ว่าจะมาลงนะครับผมเป็น แนวทางนะครับผมนะ ชุดที่ผมตัดให้ไว้ในกลุ่มนะครับวันนี้ ส่วนชุดเมื่อวานนี้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ดูเนาะเดี๋ยวผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน อันนี้เป็นสูตรนะ เป็นสูตรนะทุกท่าน เป็นสูตรที่ทำไว้นะครับผมนะ เป็นสูตรที่ทำไว้ มีตัวไหนที่ตรงกับของท่านหรือเปล่านะครับผมนะ มีตัวไหนที่ตรงกับของท่านหรือเปล่านะครับ ที่ผมขีดไว้เนี่ยคือเลขที่ชนกันนะครับ ส่วนตรงนี้คือไม่ชนนะฮะ อาจจะมานะหรืออาจจะไม่มาก็ได้นะทุกท่านนะเนี่ยเลขที่ชนกันนะครับเลขที่ไม่ชนนะครับผมนะเนี่ยลอง capture เอาไว้ไปพิจารณาเอาไว้ไปพิจารณากันนะครับผมนะตรงนี้เป็นเลขวินนะครับผมเป็นเลขวินนะชุดนี้เนี่ยผมชุดเลขวินเนี่ยเป็น3ตัวแข็งๆนะทุกท่านเนาะที่ผมจับมาทำชุดวินนะครับลองจับไปก็ได้นะตรงนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูอีกนิดนึงแล้วกันนะสำหรับท่านใดนะที่เมื่อวานเนี่ยที่ได้ดูนะครับแล้วก็เมื่อท่านใดที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมนะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงแล้วกัน ตรงนี้ที่ผมจับชนให้นะว่าได้เลขอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะ นี่ทุกท่านชุดวินนะครับตรงนี้แล้วก็ชุดที่ชนเนี่ยเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเป็น52นะ5225นะครับผมนะนี่นะครับพอเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง เลขเมื่อวานนะที่ผมจับชนให้เนี่ยผมข้ามไปประมาณ3ชุดนะครับเป็น0171นะครับแล้วก็52เนาะ แต่52นะผมนะไปชนกับเลขวินนะครับที่ผมจับไว้ให้เนี่ยนะผมก็เลยจับมาขึ้นตรงนี้ให้นะ ถ้า จับชุดแล้วจะได้ประมาณ1 2 3 4 5ชุดนะครับ5ชุดเนาะ ส่วนตรงนี้ก็คือชนนะครับชนแต่ไม่ชนกับเลขวินของผมนะครับ อ่ะก็ลองจับไปพิจารณากันแล้วกันนะครับตรงนี้เนาะ น่าจะเห็นกันชัดอยู่นะฮะถ้าเห็นไม่ชัดก็ลองปรับแสง ในมือถือของท่านดูนะครับ นะเลขอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะครับทุกท่าน ตรงนี้นะครับท่านใดที่ชอบเลขไหนนะครับผมนะหรือว่ามีเลขในใจอยู่แล้วนะครับก็ตรงนี้ก็ช่วยประกอบนะครับในการตัดสินใจนะครับเอาไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมนะ ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ชอบก็ผ่านเก็บไว้ตรงนี้ก็ได้นะทุกท่านนะโอเคเอาไว้วิเคราะห์กันเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูชุดที่ผมลงไว้ให้ในกลุ่มกันทุกท่านนะ capture ไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมลงไว้ให้ในกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับผมจะทำให้นะ นะครับผมสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันใหม่เลยแล้วกัน นะทุกท่านนะ ก็นะครับ เอาปากกาสีอะไรดีอะเอาสีดำแล้วกันนะครับผมนะสีดำเนี่ยนะครับสีดำเมื่อวานนี้โอ้โหปังมากนะครับผมนะไปลงสีดำนะปากกาสีดำปังมากเมื่อวาน ไปลงเลขน้อยให้เมื่อวานนี้โอ้โหเข้า ระเบิดเลยนะครับผมเมื่อวานนี้เม็ดเดียวเม็ดเดียวนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมดูให้นะทุกท่านแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ก็ท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะอย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามนะครับพร้อมกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับผมนะฝากกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเวลาผมลงคลิปเนี่ยจะได้มีการแจ้งเตือนนะครับผมทุกท่านส่วน แล้วก็อย่าลืม นะครับฝากกดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ไว้ด้วยนะโอเคเดี๋ยวมาดูเลขรัฐบาลกันนะครับ ยังไงผมก็ไม่สนับสนุนเนาะให้เล่นการพนันนะครับหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับผม อันนี้ก็ลองจับไป ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมนะ ที่ผมดูให้ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับการคำนวณ นะครับผม นะ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ โอเคนะครับ เด่นนะที่ผมวางไว้ให้เนี่ยในกลุ่มนะครับ ผมวางไว้ให้เนี่ยเป็น7นะครับผมนะ7กับ3นะครับผมนะส่วนเจาะไว้ให้เนี่ยผมเจาะไว้ให้เนี่ยเป็น71เนาะทุกท่านเนาะ79นะครับ แล้วก็74นะครับผม ถัดมาเจาะ3เนี่ยเป็น3 1นะครับ3 4นะครับผมและ35นะครับผมนะ ส่วน กันเนาะชุดกันเนี่ยเป็น65นะครับ สักครู่นะ11นะครับผมแล้วก็85นะครับ ถัดมา เป็น3ตัวเนาะ3ตัวที่วางไว้ให้เนี่ยผมวางไว้เป็น3 6 1นะครับ5 7 1นะครับผม4 1 1นะครับผม8 4 0 5 2 4นะครับ6 3 5นะครับผม2 3 7นะครับผมโอเคนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมลงออมสินให้ด้วยนะครับ สักครู่นะเดี๋ยวผมฟันให้นะครับเดี๋ยวผมจับเลขวินให้ด้วยเลขวินนะครับ จริงๆเนี่ยผมก็ชอบ4เหมือนกันนะ <laughs> ผมมาดูสูตรอีกทีผมก็ชอบ4เหมือนกันนะแต่ผมลงไว้ให้แล้วนะครับถ้าเอา4ลงไปด้วยเนี่ยผมกลัวเลขมันจะเยอะไปนะทุกท่านนะ ลองจับไปดูแล้วกันนะฮะเลขวินเป็นประมาณนี้นะครับเลขวินสักครู่นะ ผมจะเขียนยังไงดีอะทุกท่าน นะผมฟันไว้ให้ก่อนแล้วกันนะครับแป๊บนึงนะว่านะ ผมฟันไว้ให้ก่อนนะเลขที่ผมฟันไว้ให้เนี่ยก็ฟัน7เนาะ79 74นะครับผมนะ31ส่วนเม็ดเดียวเนี่ยเป็น73นะครับ เนี่ยเม็ดเดียวนะครับผมนะท่านใดงบน้อยเนาะก็ตามเม็ดเดียวก็ได้นะครับ411นะครับผมนะ524นะครับ โอเค ชุดรัฐบาลเนาะ แล้วก็เลขวินนะครับเดี๋ยวผมขอเขียนไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน จะพอไหมเนี่ยทุกท่าน945นะครับ2 3 7นะครับผมนะ ลองจับไปดูนะครับเลขวินนะฮะถ้าตรงนี้ไม่ชอบเนาะก็ลองจับเลขวินไปดูนะครับ ทุกท่านตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับผมนะสูตรนี้เป็นสูตรวินนะผมนะ3ตัวแข็งๆนะฮะสูตรนี้ โอเคเนาะเรียบร้อยนะครับผมนะก็ลอง จับไปพิจารณากันนะครับ อาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะผมนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผม สูตรเป็นเพียงการคำนวณนะครับผมนะ ครับถ้าชอบก็ตามกันได้นะครับตรงนี้แบ่งปันให้ฟรีๆนะครับผมนะก็ขอฝากกด ติดตามกดไลค์แล้วก็กด กระดิ่งไว้ให้กัน กดแชร์ด้วยก็ดี <laughs> เท่านี้ก็พอนะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้นะผมประมาณนี้ส่วนออมสินนะเดี๋ยวผมลงให้นะครับ ออมสิน นะฮะ ออมสินนะครับผม 1/2 นะครับ/64นะครับผมนะ เด่นออมสินนะครับผม ผมไปดูสถิติมาเนาะออมสินเนี่ย3กับ7นะฮะมาบ่อยมากนะครับผมนะ3กับ7เนาะออมสินนะครับผมนะ3กับ7มาบ่อยนะทุกท่านออมสินนะครับ แต่ที่ผมจะลงไว้ให้ผมก็ลงไว้เป็น4กับ9แล้วกันนะครับผมนะ <laughs> นะฮะ ดูจากสถิตินะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูตัว เจาะไว้ให้นะผมนะออมสินผมเจาะไว้ให้เป็น4 4 5นะครับผมนะ4 3นะครับ4 6แล้วก็4 1นะครับผมโอเคเนาะถัดมาเจาะ9นะครับ9เนี่ยผมขอเจาะมาให้เป็น95นะครับ96นะครับผมนะ93และ95 96 93และ9 92 29นะครับผมนะกันไว้ด้วยนะกันไว้สัก3ชุดนะครับ กันไว้3ชุดนะฮะเป็น 21นะครับ 71นะฮะแล้วก็58นะครับ3ตัว7 6 9นะครับ3 5 4นะครับผมนะ3 5 3 7 2 2นะครับแล้ว8โอเคตามนี้ทุกท่านนะมา capture ไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับ ฟันไว้ให้เนาะฟันสี่นะครับ เลขที่ชอบนะฮะ4 5เอ้ยจริงๆ49นะแต่ผมฟันไปแล้วนะทุกท่านนะ อ่ะตัวหนึ่งนะครับผม โอเคทุกท่านตามนี้นะออมสินนะครับท่านที่ ตามออมสินด้วยนะครับ โอเคนะครับผมทุกท่านก็ตามนี้นะสำหรับคลิปนี้เนาะ นี่ซูมให้เห็นกันชัดๆอย่าลืมนะครับผมท่านใดที่เข้ามาใหม่นะฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะฮะ เอาไว้เป็นแนวทางนะเอาเป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะทุกท่านนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้านะครับวันนี้ผมขอตัวนะครับผมนะลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ